Hi Hello สบายดีสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกันกับสลาอีกแล้วมื้อนี้สลากะลงที่ห้องไห้ห้องนาคือเก่าทุกคน แต่ว่ามื้อนี้สลาสิมาหาอาหารการกินเนาะทุกคนเนาะสิมาหาแหย่กบแหย่เขียดแล้วก็สิไปสวะหอยเลยทุกคน ตอนนี้สลากะถาแม่มาเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นย่างไปเคียนงัวเคียนควายของเพิ่นเนาะสลาก็เลยย่างมาถาบ่อนี้เนาะนี่คืออุปกรณ์ของเรา นี่ของของเฮาทุกคน อู้ของปากเฮาใหญ่ ของก็ใหญ่เติบ เฮาสิพาทุกคนไปเนาะเฮามีอุปกรณ์ มีของ มีเสียม และมีแนวแย่กบนำเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเฮาเห็นหูกบเฮาก็สิแย่เลยสิขุดเลย แล้วก็สิหาสัวหอยนำทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็ฮอดที่หัวไร่ปลายนาเนาะนั่งย่างทันย่างไปฮอดที่ห้วยซ้ำทุกคน เฮากำลังอยู่ที่หัวไร่หัวนาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสละมาย่างถ่าอีแม่อยู่นี่เนาะ เราก็กำลังไปเคียนงัวของเราเนาะทุกคนเนาะสละก็เลยมานั่งถ่าอยู่นี่ทุกคน อุปกรณ์ของเราก็โอ้ยเหลือมสิมีของใหญ่เติบเนาะ <laughs> ที่สิให้ทุกคนเบิ่งของของเราในมีของของเราเลย แต่ยังทันได้มีหยังเลยทุกคน เพราะว่าเรากำลังย่างมาหอดนี่ทุกคนเนาะมื้อนี้อากาศก็ส่งแดดแฮงทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงนี่ทุกคนสละย่างไปหากินโอ้แสดงว่าสวยเติบเนาะ <laughs> สิได้อยู่บ่แนวนี้ทุกคนเฮาก็ย่างมาถาเพิ่นอยู่นี่เนาะแล้วเฮาก็สิไปนำกันเลย ตอนนี้เฮาก็นั่งถารอถาเขาเนาะเพิ่นมาแล้วเฮาก็สิไปหา หาเดี๋ยวสลัดสิไปหาอยู่หันเนาะสิไปเบิ่งมีหูมีห้องบ่เฮาก็สิไปแย่เลยเนาะทุกคนโอเค ไปนำกันเลย นี่นะทุกคนเฮาก็สิไปหาแถวนี้น่ะ ที่หัวไฮปลายนาของเฮาทุกคนแถวนี้เขาเจ้าแย่เบิดแล้ว มันแดดหลายทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนลงหอยห้องนองบึงเลยเนาะทุกคนเนาะสิไปหาแย่กบแย่เขียดทุกคนเดี๋ยวสิไปสายนั่นก่อนเนาะไปเลย อุปกรณ์ของเราก็มีจกมีเสียมมีหลายๆอย่าง <laughs> เออนี่เสียมของเราอุปกรณ์หลายอย่างเลย แบบหนึ่งมีจกมีเสียมมีเบิดทุกอย่างเราก็กำลังสิเดินทางไปเลย สิไปสายนั่นก่อนเนาะโดดิดง หัวใจมันเต้นว่าโดดิดง โดดิดงอะดงโดดงดงเดี๋ยวสละสี่ห้าเนี่ยสายหนีกันนะทุกคนอะโอ้ตื่นมาจากของ คันเห็นหูเห็นหยังเฮาก็แย่เลยเนาะทุกคน เฮาเห็นเฮาก็สิขุดเอา เดี๋ยวสลาก็สิหาหูกบหูเขียดก่อนเนาะสิหาแถวนี้ก่อนทุกคน อยู่ให้ปลายหน้าของตัวเองเนี่ยทุกคน ใส่นี่เคยใส่เบ็ดตะกี้เห็นมีกบเนาะ เฮาสิหาหูกบก่อน สิมีจังได้เขาเจ้าขุดเบิดแล้วนี่ <laughs> เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าขุดเบิดแล้ว เดี๋ยวเราสิทำการขุดเลยเนาะทุกคน หูจังซี่ก็สิลองแย่เบิ่งเนาะ มันสิมีหรือบ่
กบเนี่ยเนาะ
เออ เลาะทั่วทุ่งนาไม่มีอะไรเลย <laughs> กบเขียดบ่ได้
ที่ได้ก็เลย อย่าทุกคนก็เลยเนาะ
เออ โอ้ใจ แดดก็พอแดด กบเขียดก็บ่ได้ เซ็งว่ะ สิบหายเลย
เรียกพูดได้กับว่ามี
เห็นแต่บักแป๊กนี่แหละ เดสิฮู้ได้ก็บ่มีมืดตึบ มันแห้งหลายบ่จักเนาะ
แหม
มันแห้งหลายมันเลยบ่มี
มันตีไม่สวนเลย ไม่ได้ไปจักสีแง่
พากันไปอีกคือสิได้อยู่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็หากบหาเขียดเลยเนาะ แต่มันบ่มีทุกคนเดี๋ยวสละสิลองขุดแถวนี้เอาเนาะ เดี๋ยวตั้งวิดีโอแป๊บ เป็นลูกสะใภ้ โอ้พระเจ้า มีแต่แดด กบเขียดเลยบ่มี สามีมาไวลุงมาไว นี่เฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆนะทุกคน สิหาแหย่ใส่นี่เบิ่งก่อน โอ้โอ้ เจอแต่น้องน้ำ อีหมามันกินน้ำ <laughs> กินน้ำบ่มี นี่แต่เขาเอาก่อนเนาะ ไม่เขาขุด ซึ่งเราบ่ได้ขุดเลย เดี๋ยวสิทำการแหย่ หูเลยนะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการหากบหาเขียดก็คือแบบ เออ มันบ่มีหั้นนะทุกคน เราก็แบบ มาเมื่อยซื่อๆทุกคน วันนี้มันบ่มีเลยกบเขียดอิหยัง หอยหายก็บ่มีทุกคน เพราะว่าน้ำมันแห้งแล้งไปเบิด แล้วก็ แถวบ่อนที่เราเคยสัวหอยหั้นมันก็บ่มีน้ำเนาะ แบบว่าเออมันมันแห้งมันแบบบ่มีซุ่มอิหยังจักอย่างหั้นนะทุกคน สละก็เลยขึ้นมาที่หัวนาคือเก่าทุกคนว่าสิมาแย่กบคือเก่า แต่ว่าลองแย่ไปแย่มาก็คือบ่เห็นหั้นนะกบหั้นนะทุกคน หาบ่เห็นเลยทุกคน ตอนนี้เราก็เลยนั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็สิหาเนาะ ตอนนี้เราก็มานั่งบ่ที่โฮมเนาะทุกคนเนาะ คือแบบมันบ่มีเลยทุกคน มีแต่แดดซื่อๆเนาะ ตอนนี้ก็แดดหลาย สลาก็สิขึ้นเมื่อแล้วเนาะทุกคน เพราะว่ามันแดดร้อนหลายก็สิหาแถวนี้ก่อนอีกจักคราวหนึ่งเนาะ แล้วเราก็สิขึ้นเมื่อเลย เพราะว่ามันบ่มีหั้นนะทุกคน มื้อแลงสลาสิมาใหม่ สิมาหาไต่เขียดไต่กบใหม่ทุกคน สลาสิเมื่อ อ่า โอ้ยผมยง <laughs> สิเมื่อสากโคนสากยางเมียนเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็มื้อแลงเราสิมาสืบต่อกันใหม่ สิมาไต่เขียดใหม่ทุกคน แต่ว่าตอนนี้บ่ได้หยังเลย เมื่อฮอดเรือนจักสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้เลย เบิ่งสภาพผมตอนนี้ บ่ไหวแล้วยุงเบิด <laughs> เบิ่งบรรยากาศนี่ก็มีแต่ของว่างเปล่าเนาะแล้วก็กับเสียมของเฮาซึ่งแบบมันบ่มีหยังเลยหั้นนะทุกคน ก็คือเข้าใจอยู่เนาะว่าเฮามาหาก็มันบ่มี <laughs> เบิ่งแม่ความมันแดดทุกคน โอ้ยตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน แดดเปร่งๆเลย หาบ่ได้เลยทุกคน เบิ่งเบิ่งมันเฮ็ดเส้นเฮาบ่ได้หยังเลยทุกคนบ่ได้พอโตเลยทุกคนยอมอีหลีหาบ่ได้อีหลีแบบมันแห้งเบิ่งแม่ดิน เบิ่งดิน มันแห้งอีหลีอีหลอเนาะมันก็บ่ได้แต่ว่าทุกคนเบิ่งไหมบรรยากาศโอ้สุดยอดเดี๋ยวเฮาก็สิพาทุกคนขึ้นเมือนำแล้วก็หากบหาเขียดนำทุกคนเนาะบ่อนใดที่มีฮูเฮาก็หาขุดนำหาหานำทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็สิไปกันเลยเนาะบ่ลายย้ายห่างดอกไปกันเลยของของเฮา <laughs> สภาพว่างเปล่าเลยบ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> ไปกันเลย ไปเมื่อกันเลยทุกคน แบกจกแบกเสียม ขึ้นเมื่อโดยแบบบ่ได้หยังเลยแดดเลย กบเขียดก็บ่ได้ย่างเมื่อไปซื่อๆเลยบ่ได้อีหยังบ่ได้พอโตเลยบอกความจริงอันนี้ทุกคนเฮาก็สิเมื่อลัดทางนี้เลยเนาะเมื่อลัดทางงัวทางควายพุ่นแหละอากาศก็แดดแดดทุกคน ความร้อนมาจากสิเว้าเฮาก็ย่างลัดไปมาเลยเนาะย่างเมื่อไปมาไปมาเลยเพราะมันบ่มีหั้นนะเฮ็ดจั่งใดมันบ่มีเนาะเบิ่งสภาพเขาขุดเบิ่งสภาพเจ้าของ <laughs> อ้อคือแบบมันโคตรเมื่อยเลยบ่ได้หยังเลย เมื่อละหนึ่งยังหนึ่งคืออีแม่เราเมื่อก่อนเนาะเพราะมันบ่มี <laughs> เราเอาเราเมื่อยบ่อยากหาอะไรเราเมื่อยเนาะสลาก็เลยลองย่างบ่เบิ่งเนาะแต่มันบ่มีอีหลีเลยทุกคนเอ้ยเงียบเลยบ่มีหยังสิพาทุกคนขึ้นทางนี้เลยเบิ่งว่าเบิ่งควายเลยไป ขึ้นทางนี้เลยซะคือแบบมันไม่มีหยังเลยควายละฮ้อนฮ้อนยังแต่มาตัวหนึ่งนะแหละน้ำกลนนี่ <laughs> ถูอื่นเมื่อเบิดแหละมันแดดเลยมันมีหยังเลยทุกคนจ้าเออบ่ได้กบได้เขียดอีหยังเนาะทำงานซื่อๆเห็นแต่งัวแต่ควายนี่แหละที่ยืนตากแดด <laughs> สภาพงัวควายแต่ละตัวคงสิเมื่อยโอ้แดดเป็นแดดทุกคนจะได้ว่าเฮาสิไปได้ว่าไปหากบหาเขียดได้มันความมันแดดบ่ให้เว้า คือแบบบรรยากาศมันโคตรแบบโอ้ย อธิบายไม่ถูกว่าซั่น แต่มันเกินไปมันแดดร้ายแล้วก็บ่มีหยังเลยหั้นนะทุกคนเอ้ย หากะเมื่อยไปซื่อๆไม่มีหยังเลย มื้อแลงว่าสิลองมาไต่เบิ่งเนาะบางทีมันสิมีหั้นนะ คือแบบว่าไม่มีอะไรเลยค่ะ เราก็จะไปกินมะขามกันนะคะ ย่าง ลมโซยมาสั่น คือแบบทั้งลมทั้งแดด ทั้งเมื่อยเลย สิมากินมะขามกินดีกว่า หามะขามกินดีกว่า เพาะกับหมูตัวหนึ่งอีกว่าสั่น นาง เออมันยัง เออห้อง <laughs> เออห้องรถ <laughs> ข่อยเมื่อย โอ้เป็นตะแพงแท้มานี่ อย่าเฮ็ดมันเด้อลุงเด้อ ฝนมันดุด เฮาเป็นผู้ปานมันเป็นผู้ดุดเนาะสุดยอดดีๆเลย งัวควายก็ทรงสีแดด เบิ่งสภาพงัวควายทุกคน ทรงสีแดดฮ้อนเนาะ อีหมูนั่นก็ทรงสีฮ้อน อ๋อความแดดจักสิเว้าเท่าใดองศา บ่มีหนาวเลย ได้ฮ้อนก็ฮ้อนเลย ควัดลูกควัด หาลูก เออหากบหาเขียดจั่งซั้นละ <laughs> เบิ่งว่าควายมันก็อยู่ในความสงบเนาะตอนนี้เพราะมันร้อนหลายมันแดดหลาย ฝนมันก็ไปหลบไปดีแถวกกไม้กกตอกทุกคน ส่วนหมาตัวนี้ก็บ่อยู่ซื่อๆเบิ่งสภาพมัน เออ ดมเข้าไปควัดเข้าไป เออ เอาเข้าไป เออ สุดยอด <laughs> นางเสีย คือแบบสภาพตอนนี้ทุกคนแบบมันร้อนหลายโอ้ยจักสิเว้าเบิ่ง เหือแตกเหือแตนเลย ซึ่งตอนนี้เราก็บ่ได้หยังเลย แม้แต่กบแต่เขียดก็บ่ได้พอโต <laughs> มาซื่อๆ มาเบิ่งบรรยากาศมาตากแดดซื่อๆบ่เคยตากแดดว่าซั่นเว้าตัวซื่อๆเว้าหยอกซื่อๆทุกคนตากแดดคู่มื้อเลย แต่ว่าตอนนี้เราก็ไปหากบหาเขียดก็บ่ได้แล้วเนาะ มีแต่ของว่างเปล่า <laughs> บ่มีหยังบ่มีหยังเกิดขึ้นของใหญ่ซื่อๆบ่มีหยังเลยทุกคนแทนที่สิได้เนาะหรือบ่ได้หากแต่ละปีหั้นสลาเคยไปหาแหย่กบแหย่เขียดสลาได้ได้ทุกคน แต่ว่าปีนี้จั่งใดมันคือบ่ได้ทุกคนเอ้ยแต่ละปีสลามาแหย่แถวไร่หัวนาสลาได้หลายนะทุกคนเด้อแต่ว่าปีนี้มันเงียบอีหลีมันจักมันเป็นจั่งใดบ่รู้เนาะหรือว่าแบบ มันแดดหลายบ่หรือมันแบบมันน้ำมันบกหลายบ่หรือว่าจั่งใดเราก็บ่เข้าใจเนาะเดี๋ยวสลาว่าสิแผนการว่าสิมามื้อแลงเนาะจักสิเป็นจั่งใดจักสิได้มาหรือบ่ทุกคนเอ้ยก็สิลองมาสากโคมไว้เนาะคันมีหมู่มานำก็สิมานำเนาะคันบ่มีหมู่ก็สิแลดเลยแหละสินอนเลย <laughs> เราบ่ได้หยังเลยทุกคนจ๋า เบิ่งสภาพ สภาพคนหากินประมาณ <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละ สภาพคนหากินประมาณก็สิประมาณนี้แหละทุกคน มื้อแลงจะสิเฮ็ดหยังกินโอ้หากบหาเขียดก็บ่ได้ คิดว่าพอสิได้ป่นได้ออมได้หยังมันซะเลยบ่ได้หยังซ้ำทุกคน แต่มาตากแดดซื่อๆเนาะพอให้มันแดด โอ้ยแดด โอเคแล้วทุกคน ตอนนี้สลาก็สิบ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะทุกคนเนาะ สำหรับมื้อนี้สลาก็สิขอตัวแล้วนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สลาก็สิขอจบคลิปไปส่ำนี้เนาะแต่อย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ให้สลาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปในต่อไป แต่ว่ามื้อนี้สิขอตัวไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย ฟู้ <laughs>